เดี๋ยววันนี้ก็จะเป็นการเจน
สวัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะ
ได้ทั้ง
ออกกำลังกายด้วยการ cardio
และการ
แบบดึงไขมันมาเผาผลาญ
ใจ
ทั่วร่าง และจบด้วยการใช้แรงต้านของตัวเองด้วยการ body weight สัก
เบา
5 ถึง
เราจะทำการ
6 นาทีนั่นเองนะคะ ก่อนออกกำลังกายทุกครั้งเราก็จะไม่ลืมในเรื่องของการ warm up กระตุ้นกล้ามเนื้อนะคะ ทุกครั้งที่เราจะออกกำลังกายหรือใช้กล้ามเนื้ออย่าลืมที่จะ warm up กล้ามเนื้อของเรานั่นเองนะคะ warm ทั่วร่างกายก็คือ warm ต้นขานั่นเองนะคะ และ warm แขนด้วยการ เหวี่ยงแขนนะคะ สลับข้างกันนะคะ เกร็งหน้าท้องบ่อยๆนะคะ การเกร็งขมิบเขมวทุกชั่วขณะนะคะ ก็จะทำให้กล้ามเนื้อของเรานะคะ กระตุ้นกล้ามเนื้อได้ดีมากๆเลยเราจะหมุนเอวนะคะ หมุนหัวไหล่เสร็จแล้ว เราจะหมุนสะโพกนะคะ หรือบริหารสะโพกกันเล็กน้อย และก็จะเปิดสะโพกนะคะ กระตุ้นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ต้นขานะคะ เปิดสะโพกกัน เล็กน้อยนะคะ ถ้าออกกำลังกายวันนี้ก็จะไม่ยากนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ มีน้ำหนักตัว เยอะนะคะ ไม่จำเป็นต้องกระโดด แต่การทำต่อเนื่องก็คือการดึงไขมันออกมาเผาผลาญนะคะ หลีกเลี่ยง การกระทบที่หัวเข่าเราก็จะไม่กระโดด วันนี้แอนนี่ก็จะทำการ ก้าวแตะและแตะมือไปข้างบนนะคะ และใช้วิธีการ ก้าว แตะมือก้าวแตะมือแบบนี้เพื่อลดการกระแทก ลดการกระทบที่เข่านั่นเองนะคะ ในวัยอย่างแอนนี่ก็คือวัย Gen X ก็จะหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายแบบหักโหม แต่จะเน้นการใช้แรงต้านของตัวเองเป็นส่วนใหญ่นะคะ เราอาจจะทำท่านี้นะคะ สัก 3-5 นาที หรือ สัก 3-4 เซตนะคะ เซตหนึ่งเราก็จะทำ ครั้งละ 10 ครั้ง และเราก็จะหยุดพักด้วยการ ย่ำเท้าหรือว่าสเต็ปไว้นะคะ หรือเดินนะคะ เราจะไม่หยุดนะคะ เราจะไม่หยุดหรือยืนอยู่กับที่ เราจะสเต็ปหรือย่ำเท้าเอาไว้นะคะ เพราะการ cardio คือการเผาผลาญแบบต่อเนื่อง ถ้าเราสามารถทำได้ 5-10 นาทีก็จะเป็นการเผาผลาญ แบบดีและสูงสุดแอนนี่คิดว่านะคะ 3-5 เซต 3-4 เซตก็ไม่เรียกว่า มากจนเกินไปหรือน้อยจนเกินไปนะคะ สิ่งที่สำคัญก็คือการเกร็งขมิบเขมวมันเกร็งที่หน้าท้องนะคะ กล้ามเนื้อมัดท้องก็จะได้ใช้งาน และเพื่อเป็นการเพิ่มแรงต้าน เพิ่มแรงเหวี่ยง เพิ่มแรงให้เรา ออกกำลังกายได้ดีนะคะ การเกร็งหน้าท้องเป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับแอนนี่นะคะ เกร็งขมิบเขมวที่หน้าท้องนะคะ แรงเหวี่ยงแรงต้านก็จะมีเพิ่มมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวท่านี้เราก็จะ 3-4 เซตนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาจบท้ายด้วยการกระตุ้นกล้ามเนื้อที่สะโพกและต้นขาเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่เพื่อที่จะเพิ่มเตาเผาผลาญนะคะ ท่านี้ถ้าใครมีปัญหาเรื่องเข่าก็ให้หลีกเลี่ยงการย่อหรืองอเข่า ไม่ต้องย่อหรืองอเข่านะคะ ให้ใช้วิธีการ ดึงขาไปที่ข้างหลังอย่างเดียวนะคะ อาจจะทำ 3-5 เซตนะคะ เซตละ 10 ครั้ง อาจจะดึงขาและเกร็งที่สะโพก เกร็งที่ หน้าท้องนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาที่เข่านะคะ ไม่ต้องงอเข่า แต่สำหรับแอนนี่ไม่มีปัญหาเรื่องหัวเข่า แอนนี่ ก็จะกระตุ้นกล้ามเนื้อที่ต้นขาด้วยการงอเข่า และ ก็จะมีการเพิ่มแรงเหวี่ยงนะคะ เพิ่มน้ำหนัก เพิ่มแรงเหวี่ยงด้วยการ พับ เข่าขึ้นเพื่อยก ปลายเท้าขึ้นนะคะ เพื่อเป็นการเพิ่มแรงต้านนั่นเอง หรือเพิ่มแรงเหวี่ยง เพิ่มน้ำหนักให้กับต้นขานะคะ อันนี้ก็คือจะเพิ่มแรงเหวี่ยง เพิ่มแรงต้านนะคะ โดยถ้าเราทำแบบนี้มันเหวี่ยง มันก็จะได้เพิ่มกล้ามเนื้อมัดใหญ่เรา ได้มากขึ้นนะคะ บอกได้เลยว่าท่านี้ก็จะดีมากๆนะคะ สิ่งที่ เวลาที่เราใช้แรงต้านของตัวเองใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กที่หน้าท้องก็จะทำให้กล้ามเนื้อมัดเล็กแข็งแรงขึ้นนะคะ มีเพิ่มมากขึ้นในทุกๆวัน และกล้ามเนื้อมาเยอะๆ ไขมันที่หน้าท้องเราก็จะเริ่ม สลายก็ จะเริ่ม เผาผลาญได้ดีก็จะไม่ค่อยเก็บสะสม นะคะ ออกกำลังกายแบบเป็นประจำสม่ำเสมอแบบนี้นะคะ ดีมากต่อ กล้ามเนื้อของเรา เราก็จบท้ายด้วยการ คูลดาวน์นะคะ เราจะยืดเส้นนะคะ คลายดึงหลังเล็กน้อย และคลายเส้นคลายกล้ามเนื้อนะคะ คูลดาวน์อย่าลืมจบด้วยการคูลดาวน์ทุกครั้งนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้กล้ามเนื้อของเรา ตึง เราต้องคลายทุกครั้งนะคะ และก็เพื่อเป็นการลดการเป็นตะคริวของเรานะคะ และใครชอบนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ และกดไลค์ไว้นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์กันนะคะ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ อย่าลืมออกกำลังกายทุกๆวันสม่ำเสมอแบบนี้นะคะ ร่างกายของเราก็จะแข็งแรงนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ